สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกมีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Toyota New Fortuner ค่ะ 2.8 ขับ 2 Disc Brake 4 ล้อค่ะ ปี 2017 นะคะ มาในราคาพิเศษค่ะ เพียง 849,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถสีขาวมุกค่ะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ได้เป็นยางมิชลินปี 2023 เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กอลอยนะคะ ขอบ 18 ออกโรงงานนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ลูกค้าก็ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะ กระจกเป็นออโต้ไฟฟ้า 4 บานนะคะ มาพร้อมกับตัว central lock นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Push Start หรือว่าปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ด้านบนเขาเป็นลายไม้นะคะ ก็เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ค่ะ รวมไปถึงตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์มีให้ค่ะ เรียกได้ว่าออปชั่นครบๆเลยนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์อยู่ที่ 63,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ตัวนี้เขามีกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันนะคะ มี Eco Mode แล้วก็ตัว Power Mode ให้นะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าหารถเที่ยวสงกรานต์นี้นะคะ ช่วงนี้คือลดราคาลงเยอะมากๆนะคะ เข้ามาดูหน้างานได้เลยนะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะหนัง 7 ที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าสีน้ำตาลนะคะ สภาพสวยๆไม่ยับไม่ช้ำเนาะภายในห้องโดยสารก็ชาร์จแบตได้นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ลูกค้าช่วงนี้คือรถกระหน่ำต้อนรับสงกรานต์เลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวเครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะ ก็ ชุดยางอะไหล่เขาอยู่ครบนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะคะ ในส่วนของฝาท้ายก็ปิดเปิดแบบออโต้ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็ เหมาะมากๆนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ลูกค้า7ที่นั่งแบบนี้นะคะ ยอดฮิตตลอดกาลนะคะ เพดานเขามีแอร์ราวให้รอบคันนะ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนค่ะสะอาดสะอาดนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ารถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะลูกค้าคือที่เรานะคะมี Toyota Fortuner และ Legender เยอะมากๆนะคะ เข้ามาดูหน้างานได้นะคะ ตัวนี้ก็สภาพสวยๆแบบนี้ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็มีพรมนะคะ 3D สีน้ำตาลแบบนี้ให้รอบคันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หรือนัดดูรถหน้างานได้เลยค่ะ โทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ